สรุปผลบอลเมื่อคืน ห้า ลีกใหญ่ยุโรปประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกแปด ผลการแข่งขันฟุตบอล ห้า ลีกใหญ่ยุโรปประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผลบอลลาลิกาสเปน และผลบอลกัลโช่เซเรียอา อิตาลี ผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟเวอร์ตัน สองถึงศูนย์ เซาแฮมป์ตัน เวสต์แฮม หนึ่งถึงสอง นอตติงแฮม ฟอเรสต์ เลสเตอร์ สองถึงศูนย์ อิปสวิช เบรนท์ฟอร์ด สองถึงสาม ฟูแล่ม อาร์เซนอล หนึ่งถึงศูนย์ นิวคาสเซิล ผลบอลลาลิกา สเปน เซบีย่า ศูนย์ถึงสอง เรอัล มาดริด โอซาซูน่า สองถึงศูนย์ เอสปันยอล เซลตาบิโก หนึ่งถึงสอง ราโย บาเยกาโน บายาโดลิด ศูนย์ถึงหนึ่ง อาลาเบส แอตมาดริด สี่ถึงหนึ่ง เบติส บาเลนเซีย ศูนย์ถึงหนึ่ง เอตเลติก บินเบา โซซิดา สามถึงสอง คิโรนา ไมกา หนึ่งถึงสอง เคตาเฟ่ ลาสพันมาส ศูนย์ถึงหนึ่ง เลกานเยส บาร์เซโลนา สองถึงสาม บิยาเรอัล ผลบอลกันโชเซเรียอา อิตาลี เวโรนา หนึ่งถึงหนึ่ง โคโม โรม่า สามถึงหนึ่ง มิลาน ปาม่า ศูนย์ถึงศูนย์ นาโปลี มอนซา หนึ่งถึงสาม เอมโปลี เลเช่ หนึ่งถึงศูนย์ โตริโน ยูเวนตุส สองถึงศูนย์ อูดินเซ อินเตอร์ สองถึงสอง ลาซิโอ ฟิออเรนติน่า สามถึงสอง โบโลญญา กายารี สามถึงศูนย์ เวเนเซีย